บอกเอาตังค์ที่ไหนมา มาจ่ายพี่อ่ะ โอ้ยมึงไม่จ่ายใช่ไหมวะอะ ว่าเรา ยับมัน ตกลงมึงจะจ่ายค่าว่องนอนไหมวะฮะ ถ้ามึงไม่จ่ายนะมึงโดนยับรอบสตีนแน่ เออมึงเอาเงินกูมา ถ้ามึงไม่ชดใช้เงินค่านอนน่ะ แม่งสบายเกิน ไม่ใช่มันนอนฟรีเว้ยมันต้องจ่าย กูไม่มีตังค์ว่ะกูเอาอะไรไปจ่ายมึงอะ อ้าวอันนี้มันปากเคี้ยนี่หว่า ไม่จ่ายมันทำไมวะฮะเรากระทืบมัน เอาเอา
ไม่จ่าย ไม่จ่าย
เอา
ไม่จ่าย
เอา
ไม่จ่าย
ไม่จ่ายเออไม่จ่ายไม่จ่าย
ไม่จ่ายไม่จ่ายค่านอนไม่จ่ายค่านอน
ไม่จ่าย ไม่จ่าย
ไม่จ่ายค่านอนนะ
คือไม่สลบ
ไม่ไม่สลบ
ไม่เอาไม่จ่ายไม่จ่ายค่านอน ไม่จ่ายค่านอนเลยนะ
ไอ้สัตว์ไม่จ่าย
ไอ้สัตว์ไม่จ่ายเออได้มึงไม่จ่าย
ได้มึงไม่จ่ายค่านอนเลยฮะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แน่ตายเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
ฮะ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 
เก่ามากเหรอมันเก่า เฮ้ยไอเด็กมาทำไมมึงมาช้าจังอะ ไอเพิ่งตื่นนะครับเอ้านี่เขานัดเยอะเหรอครับ เออทำไมมึงตื่นสายอะ เอ้าแล้วผมนอนหลับสายผมบอกว่าให้ปลุกผมเขาก็ไม่ปลุกผมครับ เออปวก ทำไมมึงไม่ปลุกมันน่ะ เขานับยอดทำไมมึงไม่ปลุกมันน่ะ อ้าว เอาเฮ้ย สงสัยผมลืมปลุกนะครับ ทีหลังมึงอย่าลืมนะเข้าใจไหมมึงอย่าลืมนะ ไม่งั้นมึงโดนตบแน่ถ้ามึงไม่ถ้ามึงลืมขี้ลืมขนาดนั้นเลยเหรอมึงอ่ะ ครับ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 เดี๋ยวผมผมดูแลเองครับเออกูไปแล้วละ เฮ้ยเด็กใหม่มาดิดิ ไอสัตว์มึงใส่ร้ายกูไอสัตว์อะ ไอ้เหี้ย มึงเอาไหนอ่ะ เอาแล้วมันจริงไหมอ่ะไอสัตว์ มึงใส่ร้ายกูเหรอฮะ ไอสัตว์ ไอเหี้ยปากหมาชิบหาย เอาแล้วแล้วแล้วเมื่อคืนกระทืบผมทำไมอ่ะแค่แค่แค่ไม่มีเงินต้องกระทืบผมเลยเหรอ ไอ้ปากมึงเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอมึงถึงมาใส่ร้ายกูขนาดนี้ไอ้สัตว์ แล้วมึงรู้ไหมรู้ไหมมึงกูกูเกือบโดนผู้คุมตบกูเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดินมากลับบ้านกูไหมวะ มึงอยากโดนอีกกับปั้นไหมวะไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยมึงอยากโดนอีกไหมอ่ะ เฮ้ยไอ้ปวกมึงโทรได้เลยวะ มึงไม่ต้องมาห้ามกูไอ้เนี่ยใส่ร้ายกู เฮ้ยไอเด็กใหม่มึงมาอยู่บ้านกู มึงเป็นเด็กฝั่งทนอยู่ เดี๋ยวกูดูแลมึงเองแหละ ไอเด็กใหม่ มึงไปอยู่บ้านกูละเด็กใหม่เดี๋ยวกูดูแลเอง แล้วมึงเสียอะไรไว้แก่ไอ้พ่อไอ้พ่อบ้านฝั่งทน ถ้ามึงไม่ให้กูมึงเอารองเท้ามาตบหน้ากูเลย เอ้ยเด็กใหม่ มึงมาอยู่บ้านกูว่ะลุกขึ้นได้แล้วแหละ มึงอยากได้ก็เอาไปดีกว่ามึงเลี้ยงภาระชิบหาย ไปอยู่บ้านมันเลยไปใส่ไปไกลส้นตีนกูเลยไปสัตว์ แม่งไม่ต้องมาอยู่กับกูไอ้สัตว์แม่ง ไปมึงไปอยู่บ้านกูอะ มึงไปอยู่กับมันเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนหนักกว่าที่เรา เอาครับ ไปมึงอยู่บ้านกูเดี๋ยวกูพาไปดูบ้าน ครับครับครับ